กับการตกไร้สาร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าวันนี้มันจะ กินยังไงนะครับ และอาการทุ่น โอ้ได้พลาดนะครับอันนี้คือเรายังแบบตั้งทุ่นอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเทสทุ่น นะครับ พร้อมกับ การตกแบบไร้สารนะครับ ก็ ยัง ไม่เคยตกนะครับ ผมไม่เคยตก แต่ว่ามี FC หลายท่านนะครับเขาบอกว่า อยากเห็น อยากรู้การตกไร้สารนะครับ ผมก็เลย ลองตกดูนะครับ แล้วก็ลองทำทุ่นดูนะครับ มี FC หลายท่านนะครับ เขา ก็ สั่งกันเข้ามาเนาะ สั่งกันเข้ามาว่าเขาอยากได้ทุ่นแบบไร้สารนะครับ ก็คือแบบไม่มีตะกั่วเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่นขนนกนะครับ จะเป็นทุ่นขนนก นะครับที่ผม ได้ทำไว้นะครับ5ข้อสีนะครับ ก็ นี่ครับ บาลานซ์กันพอดีมากเลยนะครับ ก็ น้ำหนักก็อยู่กึ่งกลางนะครับกำลังดีนะครับ เห็นไหมครับ กำลังดีนะครับ ก็ วันนี้จะมาเทสทุ่นด้วยนะครับ แล้วก็มาฝึกตก นะครับ ตกแบบไร้สารนะครับไร้สารยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ การตกไร้สารนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ การตกบาลานซ์นะครับ แต่ มันจะไม่มี ลูกหมุนจะไม่มีตะกั่วเลยนะครับ จะไม่มีลูกหมุนจะไม่มีตะกั่วนะครับ จะเป็น เส้นยาวแบบนี้เลยนะครับ เป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะครับผูกกับเบ็ดเลยนะครับ
แก2-3 ตัวแล้วขนาดเพิ่งมา
ใช่ไหม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น แบบไร้สารนะครับไม่มีตะกั่วนะครับปกติเราต้องมีตะกั่วอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ไม่มีเลยนะครับสายยาวเลยจากสายเมนมาเลยนะครับแล้วก็มัดดวงเบ็ดเลย นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะตอนนี้นะครับผมก็จะตอนนี้ผมจะเทสตัวสี ฟ้าก่อนนะครับ5ข้อสีนะครับ มันถ้าเหยื่อหมดมันก็จะลอยมา5ข้อสีเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา กับการตกไร้สารเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้มันจะ กินยังไงนะครับและอาการทุ่นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะใช้ดวงเบ็ด 0.8 นะครับเบ็ด ลายเงี้ยงนะครับไม่มีเงี้ยงนะครับ 0.8 นะครับ
ตาใหม่ที่ลงไปก็กินเลย
ตกแค่ขอเดียวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการทุ่นกัน อันนี้คือ จะเป็นลักษณะแบบ เราต้อง เวลาเราตั้งทุ่นนะครับเราต้องปั้นเหยื่อด้วยนะครับแล้วก็หาระดับน้ำให้ได้นะครับเพราะว่ามันอาการลักษณะเหมือนเป็น บาลานซ์นะครับ อันนี้คือผมทอยไม่สุดสายเนาะ เดี๋ยวเราจะหาระดับน้ำกันนะครับ อันนี้ก็ เราต้องขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันโผล่มาเล็กเกินนะครับ มันเหมือนกับเราตกบาลานซ์เลยนะครับ เวลาเหยื่อหมดนะครับมันจะค่อยๆเด้งเด้งเด้งขึ้นมา เอาปลากินนะครับ โอ้โหปลากินนะครับ โอ้ได้คาดนะครับอันนี้คือเรายังแบบตั้งทุ่นอยู่นะ โอ้เต็มปากด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ตัวแรกมาแล้วนะครับมันยังอยู่ใน ระหว่างที่เราเทสทุ่นอยู่นะครับ อันนี้คืออยู่ระหว่างที่ผมตั้งทุ่นอยู่นะครับมันยังไม่โอเคอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะทุ่นผมยังตั้งไม่ดีแต่อันนี้สำหรับเราตก ที่แบบไร้สารไม่มีตะกั่วนะครับไม่มีลูกหมุนนะครับ สายเมนอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นตัวแรกเลยนะฮะ ก็โอเคถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเราตามกันยาวๆต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทุ่นเราโผล่มาเล็กมาก อาการทุ่นยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับ stopper ขึ้นอีกนิดนึง เราก็จะหาระดับน้ำแบบนี้นะครับปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่แบบ เราดูแล้วเราทอยไปแล้วมันจะพอดีกับ ที่เราสามารถสังเกตได้นะครับ2ข้อสี1ข้อสีก็แล้วแต่นะครับ เวลาเหยื่อหมดนะครับมันก็ จะขึ้นมาประมาณ5ข้อสีนี่แหละครับเดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวพอดีเลย อู้ปลากินครับสวยมากเลย กินแล้วนะครับโอ้มันเข้าดีมากเลย อันนี้คือผมโยน ไม่สุดสายนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ว่ามันจะกินแบบไหนนะครับ ปลาเข้านะครับปลาเข้าเลนเหยื่ออยู่นะครับ ถ้าสังเกตขึ้นดีๆนะครับ อันนี้คือปลายกนะครับ ไม่ทัน มีเม็ดด้วยนะ สังเกตดีๆนะครับเม็ดปลานะครับ โอ้โห ปลาเก็ต ดูกล้องอยู่นะครับดูโอ้โหได้ปลาเก็ตมานะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ โอ้โหดูนะครับ ปลาเก็ต ทำกันต่อ ถือว่ากินดีนะครับอาการชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าทุ่นเราขึ้นแบบนี้เนี่ยก็ เหยื่อก็น่าจะเหลือแค่นิดเดียวนะครับ มันต้อง5ข้อสีนะครับ5ข้อสีปุ๊บคือเหยื่อหมดนะครับ เหมือนกับเราตั้งตกบาลานซ์4ข้อสี5ข้อสีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมจะ ทำตัวหางออกมาให้เป็น5ข้อสี5ข้อสีถ้า5ข้อสีนั้นขึ้นมาหมดแสดงว่าเหยื่อเราหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นมา5ข้อสีแบบนี้ครับแสดงว่า เหยื่อหมดหรือไม่งั้นก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับเกี่ยวกับตัวเบ็ดนะครับ ถ้าปลาจะกินก็คือจังหวะแบบนี้นะครับเห็นนะครับติดอีกแล้วนะครับ คือเหยื่อจะเหลือแค่นิดเดียวที่ดวงเบ็ดนะครับ อย่างเงี้ยถ้าหากว่าปลากินก็เต็มปากเลยนะครับ นี่ครับ เต็มที่2นะครับกับวันนี้ เนาะ การตก ไร้สารนะครับ สำหรับทุ่นระยะ27นะครับนี่ โอ้โหกินดีจริงเลยครับวันนี้อากาศดีด้วยนะครับ นี่ก็ขึ้นมา4ข้อสีละ ครับแต่เหยื่อเรายังเหลือนะครับเหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหยื่อเราก็จะเหลืออยู่นิดเดียวอย่างที่ผมบอกกำลังพอคำพอดีนะครับถ้า4ข้อสีนะครับ ถ้า5ข้อสีคือหมดนะครับ4ข้อสีจะเหลือคำแค่เท่านี้นะครับนี่ โอ้สวยมากเลยนะครับถ้าปลากินเนี่ยจังหวะนี้ปลากินเนี่ยคือเต็มปากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับ มันกิน ปลานีนะครับมันกินแต่ผมสับไม่ทันนะครับ ปลายังอยู่นะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เต็มปาก อีกแล้วครับ นี่ครับ ไซส์ปลานะครับก็ ตัวนี้ก็ประมาณ7ขีดนะครับ ประมาณ7นะครับตัวนี้ ก็ ตัวที่3แล้วนะครับสำหรับกับการตก ไร้สารนะครับการเทสทุ่นนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับคอมเมนต์เข้ามาหรือใครสนใจเหยื่ออะไรนะครับก็สามารถทักมาในเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจให้นะครับ โอเคไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือทุ่นนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้5ตัวนะครับ5แต้ม